สิ้นสุดการรอคอยนะครับ มาลองกันเลยครับกระบอกนี้ Smith and Wesson หกแปดหก Competitor แต่งมาโดยสำนักแต่ง Performance Center นะครับ นี่ ติด Red Dot แล้วของ บี บี พันเดียวเอามาลองดูก่อนว่าเราจะถนัดไหม วันนี้เราทดสอบกันด้วยกระสุน เอ็น อาร์ ซี จุดสามแปด Special นะครับผม เอช บี ดับเบิลยู ซี มาลองกันดู มายิงทดสอบครั้งแรกที่ระยะ สิบห้า เมตรด้วย dot แบบจุดเดียวก่อน กลุ่มกระสุนนั้นไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า dot แบบจุดเดียวสำหรับการเล็งเวซันนี่ค่อนข้างที่จะยิงยากนิดหนึ่ง เราก็เลยมาทดสอบกันครั้งที่สองครับด้วย dot แบบวง เบิ้ลระยะไปเลยที่ ยี่สิบ เมตร ดูกลุ่มกันครับ ห้า นัดเต็ม ห้าสิบ กันเลยทีเดียว เพราะ dot แบบวงนี่ค่อนข้างจะเล็งง่ายนะฮะ คือเราก็คือเอา dot ไปครอบในวงดำแล้วเหนี่ยวไกครับ มั่นใจกว่า เอาละได้เวลาแล้วครับ มาลองชมกันเลย หกแปดหก Competitor in Action ช่วงนี้รัฐประหารนะครับ เราถ่ายได้แค่คลิปเดียว เดี๋ยวพี่ทหารเขาจะอยากได้ปืนเราครับผม มาลองกันดูเลย ถ่ายคลิปเดียว เพลท สิบ นิ้วระยะเกือบ ห้าสิบ เมตร ทดสอบยิง สี่ นัด เริ่ม เข้าเพลททั้งหมดนะครับ เยี่ยม
โอ้โห โดนทุกนัดครับ ระยะประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบหลานะครับ
จะสังเกตได้ว่าฟอร์มการยิงยังต้องเปลี่ยนครับ เพราะน้ำหนักปืนที่มากครับ ต้องแอ่นหลังช่วยรับมันหน่อย มันถึงจะสามารถโฮได้นิ่งขึ้นครับ แต่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นทำให้ปากกระบอกปืนกระดกน้อยมาก แต่เราก็ไม่สามารถรัวได้เร็วเท่าโมเดล สิบเก้า กระบอกเดิมนะครับ เพราะด้วยความที่ว่าน้ำหนักมาก พอลั่นไปปุ๊บ เราต้องใช้เวลาในการโฮปืนให้นิ่งสักพักหนึ่งถึงจะสามารถลั่นนัดต่อไปได้ แต่ความแม่นยำที่ได้มาก็คุ้มค่ากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นครับผม ผมคิดว่ากล้ามเนื้อจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะยิงปืนกระบอกนี้ครับผม เราอาจต้องเล่นเวทเพิ่ม จบแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับ